ครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับที่ปิดล้อมกัน
ครับผม
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดกลุ่มคนเสื้อแดงของคุณดาชัยนะฮะประมาณเกือบสองร้อยคนตอนนี้กำลังมาปิดล้อมที่อบจ.ลำปางซึ่งเป็นสถานที่นับคะแนนนะฮะตอนนี้นำโดยดีเจอ้อมฮะที่มาจากเชียงใหม่
อยู่ครับ ครับ อ๋อครับผม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้มาประท้วงทางคณะกรรมการการเลือกตั้งให้นับคะแนนใหม่บอกว่าถ้าไม่มีการนับเนี่ยจะอยู่ถึงเช้าเลยก็
อืม
ครับ
กดดันทางเจ้าหน้าที่อย่างมากแค่ตอนนี้
ครับผม
ทีนี้ปมที่ทางกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาปิดล้อมบอกว่าให้มีการนับคะแนนใหม่เนี่ยน่าจะมาจากสาเหตุอะไรครับ
ก็ไม่พอใจก็คือบอกว่าการนับคะแนน ระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยไม่โปร่งใส
ครับ อืม
ตัวเจ้าหน้าที่จะมีการแบบ นับนับนับไม่ถูกต้องดำเนินการแบบสองมาตรฐานอะไรเงี้ยฮะ
ครับอืมทีนี้มวลชนเองเนี่ยครับเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่และในส่วนของผู้ที่ถูกเรียกร้องเองอย่างกกตเนี่ยตอนนี้ดำเนินการยังไงกันอยู่ครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กกตนะฮะก็ส่งตัวแทนไปเจรจา
อืม
กับตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงก็คือดีเจอ้อมนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ เจรจาก็ไม่เป็นผล
ฮะ
อืม
ก็คืออาจจะต้องทำตามคำเรียกร้องของกลุ่มคนเสื้อแดงก็คือต้องมานับคะแนนใหม่ต่อหน้าทางกลุ่มคนเสื้อแดงที่กำลังเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้
อืม ครับ
เห็นว่าจะเดินทางมาจากจังหวัดลำพูนอีกเยอะเลยฮะตอนนี้เห็นเขา เชิญชวนกันมาฮะเห็น
ครับ
เห็นแกนนำเขาแจ้งให้ฟังฮะ
ครับแล้วคาดว่าตอนนี้ประเมินจำนวนของคนเสื้อแดงนะครับที่มาปิดล้อมอบจ.ลำปางนะครับตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่มากน้อยเพียงใดครับ
ตอนตอนนี้ล่าสุดก็ประมาณสองร้อยคนนะฮะแล้วก็ยังมีเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องฮะตอนนี้
ครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางก็เรียกกำลังตำรวจเข้ามาแล้วฮะตอนนี้เกรงว่าจะเกิดความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ฮะ
อืม
ซึ่งทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับกกตเขาก็ได้ยืนยันใช่ไหมครับว่าการนับคะแนนที่ผ่านมาเนี่ยมีความโปร่งใสชัดเจนใช่ไหมฮะ
ครับมีความโปร่งใสชัดเจนแล้วก็เขาก็พยายามย้ำกับกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
ครับ
คะแนนณตอนนี้ยังไม่เป็นทางการซึ่งจะเซ็นรับรองอะไรพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทางกลุ่มคนแสดงก็ไม่ไม่พอใจบอกว่า
ฮะ
ไม่เป็นทางการและประกาศขึ้นเว็บไซต์ ไอ้อะไรต่างๆไปได้ไงว่าครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ย
อืมครับ
ถ้าเกิดความไม่พอใจต้องการนับใหม่ก็กล่าวหาทางกกตว่าสับสีเลือกตั้งอะไรกันบ้างเงี้ยฮะ
ครับผมแล้วอย่างตัวของคุณดาชัยนะครับที่เป็นผู้สมัครหมายเลขสองนี่ตอนนี้เขาได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ
ครับ
ผลคะแนนบ้างไหมฮะ
ตอนนี้คุณดาชัยก็ยังยังยังไม่พบเลยฮะตอนนี้ในในพบเลยนะฮะแต่สักครู่ก็ได้รับรายงานจากจากเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็คือคุณสุนีสมมีนะแชมป์เก่าก็บอกว่า
อ๋อครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังประสานกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ขอไปอารักขาที่บ้านเพราะว่ามีกระแสข่าวมาว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะไปปิดล้อมที่บ้านพักของ
อ๋อ
นายกอบจสุนี
ครับ
คนเก่าแล้วก็ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในวันนี้ฮะ
ครับ
อืมครับ
สำหรับการดำเนินการของกกตถ้าหากว่าจำเป็นที่ต้องมีการเลือกตั้งนับคะแนนใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับต้องต้องนับคะแนนใหม่ต่อหน้าพวกนี้แหละครับเพราะว่าเขาไม่พอใจจะปิดล้อมแล้วก็จะปิดประตูทางเข้าออกตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ อืม
คือ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่สามารถออกจากจุดบริเวณนั้นได้ใช่ไหมครับ
ครับยังครับยัง
อื
อื
ม
มครับ เอาละฮะก็ยังไงความคืบหน้าเบื้องต้นก็สอบถามคุณฉัตรชัยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรคุณฉัตรชัยรายงานกลับเข้ามาให้เราได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับได้เลยครับเดี๋ยวมีสถานการณ์ในขึ้นหน้าผมจะรายงานเข้าไปครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางกับการปิดล้อมของคนเสื้อแดงนะครับในการเลือกอย่างที่
ฮะ